ท้องธรรมชาติทั้งสองท้องเด็กหยุดการเจริญเติบโตทั้งสองท้อง ตอนประมาณ 9-10 สัปดาห์ ถ้าลักษณะนี้ครับเราจะเรียกว่าภาวะแท้งซ้ำซากนะครับก็คือการที่ท้องติดต่อกันแล้วมีการแท้งนะครับ จริงๆสาเหตุในการ ที่เกิดแท้งซ้ำซากอย่างนี้นะครับสามารถตรวจเบื้องต้นได้นะครับโดยสาเหตุเนี่ยก็เกิดมาจากทั้งผู้หญิงผู้ชายได้ครับในส่วนของผู้ชายง่ายๆเลยนะครับเราจะเริ่มจากการตรวจดูโครโมโซมเนี่ยแหละครับเจาะเลือดดูโครโมโซมนะครับว่าโครโมโซมผิดปกติอะไรหรือเปล่าซึ่งความผิดปกติของโครโมโซมบางชนิดนะครับสามารถที่จะ ถ่ายทอดมาที่ลูกได้แล้วทำให้ลูกผิดปกติอย่างที่เกิดการแท้งได้นะครับส่วนในฝ่ายหญิงเองนะครับก็ตรวจโครโมโซมเช่นเดียวกันครับเพราะมันถ่ายทอดไปที่ลูกได้นะครับรวมไปถึงการเจาะเลือดหาโรคต่างๆในร่างกายเราอย่างง่ายๆเลยครับไทรอยด์ผิดปกติฮอร์โมนโปรแลคตินผิดปกตินะครับพวกนี้ทำให้เกิดการแท้งได้รวมไปถึงหลายๆคนเดี๋ยวนี้รู้จักโรค APS Antiphospholipid Syndrome นะครับก็เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งสามารถมีผลทำให้ตัวอ่อนหรือว่าเด็กที่อยู่ในช่วงอายุครรภ์อ่อนๆเนี่ยนะครับแท้งได้หยุดการเจริญเติบโตได้นะครับควรจะตรวจหาสาเหตุดูก่อนนะครับรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่เขาตรวจกันก็คือส่องกล้องในโพรงมดลูกนะครับเพราะว่าการมีพังผืดหรือว่าการมีพวกผนังกั้นในโพรงมดลูกเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการแท้งได้นะครับอันนี้เป็นคร่าวๆของการตรวจหาสาเหตุคนที่แท้ง บ่อยๆนะ